ไปช่วยจังหวัดอื่นที่เป็นอีสานเหมือนกันเราก็ไม่โอเคไหมล่ะเราไม่โอเค
แล้วหลังจากนั้นได้มีการคุยกันบ้างไหมคะ
โทรพูดแล้วบอกให้ถอนตัวจากการเป็นผู้ดูแล
แล้วเขาว่าไงบ้างแม่
ถ้าไม่ถอนตัวก็ไม่คุยจบถ้าพรุ่งนี้แถลงข่าวอะไรก็ตามที่ยังพาดพิงถึงก็จะด่าด้วย
อ๋อ
แล้วอย่าหวังว่าได้เมญ่าไปแล้วนางจะปั้นนางงามดังนางทำนางงามไม่เป็นนางยังไม่รู้เลยว่าสวยดูยังไง
เออ
แต่เมื่อก่อนก็ recap อยู่ด้วยกัน
ใช่
ก็นี่ก็สอนทุกอย่างอะค่ะ
เออ
มีปัญหาไหมมีปัญหาแต่ว่าออกไปแบบดีๆ
อืม
ไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้มาว่าร้ายกันจบกันด้วยดี
คือจบกันด้วยดี เกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้ตัดขาดไม่ได้อะไรเลยแต่เราก็คิดว่าอ่าเอาใจเย็นพูดตรงๆเนาะ
ค่ะ
เราอะทำภาคอีสานก็คือเป็น พี ดี ภาคอีสานไอเป็นเป็นผู้ผู้จัดการกองภาคอีสานแล้วเมญ่าเนี่ยก็คือไปทำภาคอีสานเหมือนเรา
อืม
เราไม่โอเคกับการใช้คำพูดเรารู้สึกว่าเมญ่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะใช้คำพูดที่รุนแรงหรือว่าจะมาบอกว่าฟาดเฟิดอะไรก็ตามอ่ะก็ไม่ได้โกรธหรอกเพราะว่ามันก็อาจจะมองว่าเป็นเกมก็ได้แต่แค่รู้สึกว่าน้องควรจะบอกเราก่อนว่าจะพูดอะไรเพราะว่ามันเหมือนเป็นการไม่ไว้หน้ากันอ่ะเหมือนเราอยู่ด้วยทำงานอยู่ด้วยกันอ่ะวันนึงออกไปเหมือนเราสมมติเนาะสมมติว่าอ่ะวันนี้อยู่แฟลตเอ็กเพรสด้วยกันอีกวันนึงไปอยู่ไปรษณีย์ไทยอ่ะคู่แข่งกันเลยนะคะ
อืม อืม
ไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ
คือเท่ากับว่าคลิปนั้นเราไม่รู้เรื่องมาก่อน
ก็เห็นที่หลังเห็นที่หลังก็ตกใจว่าทำไมเมญ่ากล้าพูดขนาดนั้น
อืม
ถ้าจริงๆถ้าเมญ่าไป
ไม่ได้คอนเทนต์ใช่ไหมเพราะในเพจนางงามมีการเอามาลงว่าตกลงมันเป็นคอน
เขาก็มองกันว่าหลาย
อ่าเออว่า
เทนต์หรือ
คนเป็นคอน
ว่าหลายๆ
เปล่า
เทนต์ของแอนนาหรือเปล่
คนว่าคิดว่าเป็นคอนเทนต์
เคลียร์ให้หน่อย
า
อ๋อเป็นคอนเทนต์ค่ะเป็นคอนเทนต์อยู่แล้วไอ้เรื่องคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์อยู่แล้วเพราะว่าแต่มันเป็นคอนเทนต์ที่จริงอะ
มันเป็นคอนเทนต์ที่แอนนารู้เรื่องหรือยังก่อน
อ๋อ
ไม่รู้ค่ะ
อ่ะ
ก่อนพูดไม่ไม่บอกก่อนถ้าบอกก่อนก็คือจะไม่ซีเรียส
อืม
แล้วก็คือต่อให้บอกก่อนแต่ว่ามาบอกในฐานะที่เป็นไปช่วยจังหวัดอื่นที่เป็นอีสานเหมือนกันเราก็ไม่โอเคไหมล่ะ
อืม
เราไม่โอเค
แล้วหลังจากนั้นได้มีการคุยกันบ้างไหมคะ
โทรพูดแล้วบอกให้ถอนตัวจากการเป็นผู
แล้วเขาว่าไงบ้างแม่
้ดูแล
แล้วนางสอนไหมคะ
ถ้าไม่ถอนตัวก็ไม่คุยจบ
อืม
ถ้าพรุ่งนี้แถลงข่าวอะไรก็ตามที่ยังพาดพิงถึงก็จะด่าด้วย
อ๋อ ก็คือตอนนี้ก็คือไม่สามารถที่จะกลับมาพูดคุยกันได้แล้ว
คุยได้ปกติค่ะคุยได้ปกติบอกแล้วว่าเรื่องความเป็นเพื่อนเราเป็นเพื่อนกันได้แต่ถ้าเรื่องวงการธุรกิจมันไม่เข้าใครออก
ก็คือปล่อยเลย อ่า
ก็เห็นมีแฮชแท็ก
ใคร
อืม
เหมือนแบบได้เห็นมีรูปแบบเกาะกระแสนู่นนี่นั่นที่เราโพสต์ใต้
น้องหิวแสงต้องยอมรับว่าเมญ่าเป็นคนหิวแสงนะค่ะทุกคนต้องรู้
น้องหิวแสง
ไม่คือรูปที่ออกรูปที่ออกมามันเหมือนจงใจถ่ายนะไม่ได้แอบถ่ายนะ
ว่าเมญ่าหิวแสงมาก เธอ มันมีใครกี่คนจ้างนักข่าวไปทำข่าวตัวเองอีเมญ่าทำตลอด
เออ เออ
เอาจริงไหมล่ะพวกเธอก็รู้เมญ่าจะจ้างนักข่าวไปทำข่าวตัวเองมันตลก มันไม่ควรมันตลกคือแบบ
ก็นางต้องมีประเด็นกันนะคะจะได้ตาม
หาแสงน้องน้องหาแสงตลอดอะหาทำไม
เออเออ
คือแสงถ้ามันจะมามันก็มาด้วยตัวเองไม่ต้องไปจ้างนักข่าว
แต่แอนนาก็ปั้นมานานแล้วทำไมยังไม่ดัง
อะไรนะ
ปั้นมานานแล้วคิดว่าดังไหม
ก็มันไม่เลิศไงมันเลิศมันก็ดังไปแล้ว ที่มันต้องจ้างนักข่าวมาทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันไม่เลิศ
เออ
แล้วอย่าหวังว่าได้เมญ่าไปแล้วนางจะปั้นนางงามดังนางทำนางงามไม่เป็นนางยังไม่รู้เลยว่าสวยดูยังไง
เออ
แต่เมื่อก่อนก็ recap อยู่ด้วยกัน
ใช่
ก็นี่ก็สอนทุกอย่างอะค่ะ
เออ
ก็นี่สอนเป็นคนสอนมาทุกอย่างแล้วในเมญ่ามาวันแรกนี่บอกเองว่าเมญ่าถามเมญ่าว่าเมญ่าอยากได้อะไรเมญ่าบอกเมญ่าอยากดังจังหวะเรา recap นางงามเรายอมเอาพี่ซี่ออกเลยนะเอาเมญ่าเข้ามาช่วยแทน
อืม
แต่ไม่คิดว่าเมญ่าจะมาทำอะไรแบบนี้
อ่า
ไม่เนรคุณค่ะไม่ถือว่าเนรคุณเพราะว่าหลังบ้านก็คุยกันปกติแต่อย่างบอกอย่างที่บอกไปว่าวงการธุรกิจมันไม่เข้าใครออกใคร
แล้วอย่างนี้กลัวนางงามจังหวัดเมญ่าไหมคะที่เขาไปบริหาร
ไม่กลัวค่ะเพราะไม่ไม่ไม่ มันไม่ได้เกี่ยวกับนางงามอ่ะคือมันเกี่ยวกับคนดันหลังอ่ะ
อ่า อ่า
เท่านั้นเองเรามองว่ายังไงยังไง นางงามจังหวัดจังหวัดที่เมญ่าดูแลเขาก็มีคนสวยเราก็มองว่าสวยเราไม่ได้พาดพิงเรื่องนางงามแต่เราพาดพิงแค่ว่าเมญ่าไม่ควรมาแข่งกับเราที่เป็นอีสานเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ
เราไม่ควรใช้คำพูดแรงแบบนั้นเพราะว่า เราสนิทกันอะจะมาพูดอะไรแบบนั้นทำไมเพราะว่าเธออยากได้เงินจากที่นั่นหรอเขาจ้างเธอเหรอจ้างเท่าไหร่จ้างถึงขนาดที่ต้องมาด่าฉันเลยเหรอมันไม่ใช่ป่ะมันตลก
คือนางกำลังได้แสงแล้วเดี๋ยวคนจะได้ไปตามเมญ่าต่อ
ไปตามทำไม ไม่ต้องตามตลกไม่ต้องตามหรอกเมญ่า
เออเคลียร์จบเคลียร์จบที่แอนนาแล้ว
ก็เคลียร์ชัดเคลียร์ชัดว่าก็ ก็เป็นก็เป็นยังเป็นพี่น้องกันแต่
เออ
อ่าเคลียร์
ว่า
แต่ว่าธุรกิจ
จบที่แอนนาแล้วเออ
ไปไปลาออกซะ
เป็นพี่น้องกันไหมก็ไม่ได้เป็นพี่น้องกันค่ะไม่ได้เป็นญาติกันด้วย
อ่ะ
อ่า
เป็นเป็นคนรู้จักกันธรรมดาเหมือนพุดเดิ้ลน่ะตอนนี้ก็หายไปแล้วไง
อ้าว
เออ
เออยังไงแล้วล่ะคุณเดิน
เออก็หายไปไงหายไปก็คือหายไป
เอาเหรอ
มาไหมล่ะงานนะไม่มา
เออนางโชว์อยู่
เออ
กล้ามาเหรอ
โอ๊ย
เออทำไมอ่ะ
เออเกิดอะไรขึ้นอ่ะแม่
นางไม่มีคิว
อ๋อ
อ๋อ อ๋อ
อย่าลืมอย่าลืมว่าช่วงเนี้ยที่ยุกยุกเขาไปรับงานแทนมา
เออ
ไม่กับพุดเดิ้ลก็ไม่ได้มีอะไรแต่เพียงเพียงแค่ว่าคนเราอ่ะบางทีถ้าเราไม่ไม่ไม่สนิทกันแล้วอ่ะก็แค่ไม่คบกันไม่ต้องด่ากันพุดเดิ้ลเคยด่านาไหมล่ะไม่
แซวเล่น ค่ะ
อืม
เคยนะออกไปแบบดีๆด้วยไม่เห็นมีเคยมาว่าเลยเลย
ไม่ได้มีปัญหากันจริงๆหรอ
ไม่ได้มีปัญหาไหมมีปัญหาแต่ว่าออกไปแบบดีๆ
อ่า อ่า
ไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้มาว่าร้ายกันจบกันด้วยดี
คือจบกันด้วยดี แล้วอย่างนี้วันนี้เนี่ยไม่ได้เชิญเข้ามาหรือว่าแบบ
เชิญบอกพุดเดิ้ลเลยต้องมาซ้อมแต่พุดเดิ้ลบอกมีคิวซ้อมวันเดียวบอกไม่ได้ถ้าซ้อมวันเดียวไม่ได้เพราะละครเวทีมันยาก
อ๋อก็เลยไม่มีพุดเดิ้ลบนเวทีเลย
จริงๆต้องมีพุดเดิ้ลแต่ว่านางไม่สะดวกมา
อ่า
อ่า
แต่ก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ก็เป็นก็เสียดายเหมือนกันว่าทำไมไม่มา เอ้าเธอคนเราเป็นเพื่อนกันปีที่แล้วยังช่วยทำนางงามอยู่เลย
เออ
ใช่ปี
เออ
ปีนี้ไม่มาแล้วว่ะงงไหมล่ะ
ที่แล้วปีที่แล้วเหมือนเป็นแม่งานอยู่เลย
พอปีนี้มีคดีหน่อยหายหมดทุกคน
เอาน้อยใจไหมอ่ะ
ไม่น้อยใจค่ะมันเลยจุดนั้นมาแล้วถ้าน้อยใจก็คือคงต้องน้อยใจทุกคนนะเพราะมันไปกันหมดเลยอะ ค่ะ
จริงๆเห็นล่าสุดโพสต์เรื่องคอนเสิร์ตสแน็ค เหมือนยังไงอ่ะ
ก็สงสารน้องตอนนี้คือ
บัตรยังขายไม่หมดหรอ
ไม่ได้สงสารเรื่องบัตรขายไม่หมดค่ะบัตรอะมันขายไปเกินครึ่งแล้วแหละ
อืม
แล้วฮอก็ใหญ่มากด้วย แล้วบวกกับสแน็คก็เพิ่งมาได้ปีเดียวเนาะจะให้แบบมีคอนเสิร์ตใหญ่อลังการแบบคนเต็มเลยมันก็ยาก ดังนั้นเราเข้าใจได้ในเรื่องนี้ แล้วเราก็เชื่อว่าคนไทยอะส่วนใหญ่ซื้อบัตรตอนวันใกล้ๆงาน ไม่มีใครซื้อหรอกแบบเนี่ยเหมือนเลยอ่ะพอวันจริงอ่ะมาถามมันเต็มเลยบอกหมดแล้ว รับแค่นี้พอเต็มแน่น
แต่คือช่วงนี้พอปั้นนางงามเนาะก็ดังทุกคนอย่างใบมินลูกสาวแอนนา
อย่าอย่าพูดว่าปั้นนางงามก็ดังทุกคนที่ผ่านมาก็ปั้นใครก็ดังทุกคน
การ เออ
ไม่ใช่เฉพาะนางงาม
เออ
อ่ะ
เออ
ลองคิดย้อนกลับไปสิฉันปั้นมันตั้งกี่คนแล้ว
แต่ทุกคนแต่ทุกคนก็ออกจากแม่หมดเลยเนาะ
เออ
ก็เนรคุณกันหมด
เอออุ๊ย
ก็เนรคุณกันหมด
สรุป สรุปคือใช้คำนี้แล้วเหรอแม่
ฮะ
ไหนแม่บอกว่าไม่ใช้คำว่าเนรคุณ
ไม่เราพูดเล่นๆ
อ๋อโอเค
เราพูดเล่น
<laughs>
Happy New Year นะคะแอนนาก็ขอสวัสดีปีใหม่แฟนๆ TOP DARA นะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คิดสิ่งใดสมปรารถนานะคะ ไม่ว่าทุกคนจะตั้งเป้าหมายอะไรแอนนาขอเป็นหนึ่งในกำลังใจที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเดินทางไปสู่เป้าหมายได้สำเร็จนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ มีความสุข Happy New Year ค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะครับ